สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม ซี เค เอส New Gen จากโรงเรียนชัยเกษมวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม เฉลิมพระเกียรติในหัวข้อ ซี เค เอส รุ่นใหม่ใส่ใจต้านบูลลี่ครับ
กลุ่ม ซี เค New Gen ของพวกเรานะครับ ได้พบปัญหาการบูลลี่กันผ่านพื้นที่ไซเบอร์ และในพื้นที่ของโรงเรียน เราจึงได้จัดตั้งโครงงานคุณธรรมเรื่อง ซี เค รุ่นใหม่ใส่ใจต้านบูลลี่ เพื่อรณรงค์การต่อต้านการบูลลี่และลดปัญหาการบูลลี่กันผ่านพื้นที่ไซเบอร์และโรงเรียนนะครับ เราใช้การสำรวจเป็น About Bully Box กล่องเก็บประสบการณ์ข้อมูลบูลลี่ ในการสำรวจการบูลลี่นะครับ พบว่านักเรียนโรงเรียนของเรานะครับ มีพฤติกรรมการบูลลี่คนอื่น และถูกคนอื่นบูลลี่ ดังนั้นเราจึงได้จัดตั้งโครงงานนี้มาเพื่อแก้ไขปัญหา โดยมีนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจำนวน เก้าสิบหก คนครับ
ค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะได้รวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือประชุมวางแผน เพื่อกำหนดระยะเวลาในการดำเนินงานสถานที่งบประมาณและผู้รับผิดชอบค่ะ พวกเรานะคะได้นำเสนอกิจกรรมนี้ต่อครูที่ปรึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนและครูพละที่ปรึกษา และได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมนี้ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรม โดยประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงเสียงตามสายช่องทางออนไลน์ต่างๆ และได้ประสานงานกับชุมชน แล้วก็เปิดรับอาสาสมัครนักเรียนแกนนำค่ะ
กลุ่ม ซี เค New Gen ได้จัดตั้งโครงงาน ซี เค รุ่นใหม่ใส่ใจต้านบูลลี่ โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ครับ กิจกรรมที่ หนึ่ง About Bully Box เป็นกิจกรรมไว้ใช้สำหรับการสำรวจการถูกบูลลี่ และการบูลลี่คนอื่นครับ กิจกรรมที่ สอง Banning Bully Board เป็นกิจกรรมที่จะให้ร่วมกันรณรงค์การต่อต้านการบูลลี่ครับ กิจกรรมที่ สาม Board Your Body เป็นกิจกรรมไว้ใช้สำหรับการสำรวจการถูกบูลลี่ในอีกรูปแบบหนึ่งครับ กิจกรรมที่ สี่ Share for You เป็นกิจกรรมสำหรับการขยายผลให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองจากโรงเรียนชัยเกษมวิทยาครับ และกิจกรรมสุดท้าย Mirror Me with Palette เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนและทางคณะผู้จัดทำได้ร่วมกันปรึกษาหารือและช่วยกันแก้ไขปัญหาในการถูกบูลลี่ครับ ทั้ง ห้า กิจกรรมมีหลักธรรมและหลักพระราชดำรัสดังต่อไปนี้ครับ
พวกเราได้นำหลักธรรมพรหมวิหารสี่มาปรับใช้ในการดำเนินโครงงานคุณธรรมของพวกเรา และใช้เพื่อแก้ไขปัญหาพฤติกรรมการบูลลี่ของนักเรียนภายในโรงเรียนชัยเกษมวิทยา ซึ่งมีดังต่อไปนี้ครับ ประการที่หนึ่ง เมตตาคือความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นมีความสุข ประการที่สอง กรุณาคือความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ประการที่สาม มุทิตาคือความปรารถนาและความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และประการที่สี่ อุเบกขาคือการวางเฉย อีกทั้งพวกเรายังได้น้อมนำหลักพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงพระราชทานเนื่องในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่นิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ความว่า ความคิดนั้นเป็นแม่บทใหญ่ของการพูดและการกระทำ เพราะกิจที่จะทำ คำที่จะพูดล้วนสำเร็จมาจากความคิด การคิดก่อนพูดและก่อนทำจึงสามารถช่วยให้บุคคลยับยั้งคำพูดและการกระทำที่ไม่สมควรได้ครับ
สรุปผลการดำเนินการโครงงาน จากการดำเนินการโครงงานคุณธรรม CKS รุ่นใหม่ใส่ใจต้านบูลลี่ มีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนลดพฤติกรรมการกลั่นแกล้งภายในโรงเรียน สอง เพื่อให้นักเรียนได้รับรู้และตระหนักถึงปัญหาการกลั่นแกล้งภายในโรงเรียนและทางสังคม และ สาม เพื่อให้นักเรียนเกิดการสร้างเครือข่าย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผลของการดำเนินการโครงงานคุณธรรม มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่วางไว้ คือ นักเรียนโรงเรียนชัยเกษมวิทยา มีพฤติกรรมด้านการกลั่นแกล้งภายในโรงเรียนลดลงค่ะ
พวกเรากลุ่ม ซี เค เอส New Gen ขอขอบคุณครับ